เกิดอะไรขึ้น เจ้าคุณพระ งดออกงาน ตามที่กลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้แจ้งว่าหมายกำหนดการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน พุทธศักราช 2565 อาจมีการเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะ โดยอ้างอิงตามหมายรับสั่งที่ 8708 สำนักพระราชวัง ลงวันที่ 17 ตุลาคม 2565 แจ้งว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ไปในการถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ในวันเสาร์ที่ 22 ตุลาคม 2565 โดยในหมายรับสั่งนี้นะคะ ก็ไม่ได้แจ้งว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานั้น จะเสด็จแทนเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีค่ะ แต่สำหรับแฟนคลับของเจ้าคุณพระแล้ว ก็เป็นอันทราบกันโดยชัดแจ้งนะคะว่า แน่นอนแล้วว่าเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้น ยังไม่สามารถที่จะออกงานได้ค่ะ